สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อใครกำลังรอให้คุณติดต่อไป ลัคนาหรือราศีของคนคนนี้นะคะ มี ตุล มีลัคนาหรือราศีตุล แล้วก็มีธาตุน้ำนะ มีนกรกฎ พิจิก ตุล เมถุนด้วยไหมอ่ะ เมถุนตุลกุมอ่ะ เมถุนตุลกุม ธาตุลมนะคะ เขาเป็นคนที่ ซื่อสัตย์ จริงใจ คิดยังไงพูดอย่างนั้น แล้วก็อาจจะเป็นคนโผงผาง คือ ไม่ค่อยพูดหวานๆน่ะ เป็นคนพูดตรงตรงไปตรงมา บางครั้งก็พูดจาไม่ค่อยรักษาน้ำใจคนฟังสักเท่าไหร่ หรือว่าเป็นคนที่ชัดเจนกับความรู้สึกตัวเองอะค่ะ คือโกรธก็คือโกรธ ไม่มีการเก็บอาการใดๆทั้งสิ้น ไม่ชอบคือไม่ชอบ ไม่พอใจก็คือแสดงออกมาเลย เป็นคนลุยๆ เป็นคนที่ ไม่ค่อยกลัวใครด้วย พร้อม ไฟ <laughs> แต่ว่า ก็ไม่ใช่เป็นพวกที่แบบชอบหาเรื่องคนอื่นนะ แต่หมายถึงว่าถ้ามีคนอื่นมาหาเรื่องหรือทำให้เขารู้สึกไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ย เขาเป็นคนที่ไม่ยอมใครอ่ะ คนเนี้ยนะคะ คือปกติก็เป็นคนจิตใจดี เป็นคนน่ารักคนหนึ่ง แต่ถ้าถึงเวลาที่ถูกกระทำหรือทำให้รู้สึกขุ่นข้องหมองใจอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ยอมใครเหมือนกัน พร้อมลุยพร้อมสู้ เป็นคนที่คิดเยอะเหมือนกันนะ คือเขาจะเป็นคนที่เชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง แล้วก็มีเหตุมีผลเป็นของตัวเองด้วยอ่ะ คือ ถ้าเขาคิดหรือตัดสินใจอะไรไปแล้วอ่ะ คนอื่นจะมาเปลี่ยนใจเขาค่อนข้างยาก เพราะว่าเขาเชื่อในความคิดของตัวเอง เชื่อในการตัดสินใจของเขา เพราะเขาคิดว่า เขาอะ ไตร่ตรองมาดีแล้ว เขาคิดมาดีแล้ว เขามีเหตุผลที่ดีพอที่จะสนับสนุนในการตัดสินใจของเขาหรือความคิดของเขา แล้วก็เป็นคนที่ อารมณ์แปรปรวนอยู่เหมือนกัน คนนี้โกรธง่ายหายเร็ว ถึงจะอารมณ์แปรปรวนขึ้นขึ้นลงลงเดาทางยากเดาใจยากหรือเป็นคนที่แบบหงุดหงิดง่าย เจ้าอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เร็วนะก็คือหายเร็วไม่ได้แบบยืดเยื้อยาวนานไม่ได้แบบโกรธ ข้ามปีข้ามชาติอะไรขนาดนั้นนะคะ <laughs> อ่ะทีนี้ขอดูหน่อยว่า คนคนนี้เนี่ย ทำไมเขาถึง รอให้คุณติดต่อไปแล้วทำไมเขาไม่ติดต่อคุณมาเองล่ะ เขารู้สึกว่าคุณไม่พอใจเขาหรือโกรธเขาหรือเขาเคยไปทำอะไรให้คุณขุ่นข้องหมองใจและเขารู้ว่าถ้าเขาเป็นฝ่ายติดต่อไปก็มีโอกาสที่คุณจะไม่คุยกับเขาหรือว่าอาจจะทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะเขาก็เลยรอจังหวะรอเวลาให้คุณติดต่อมาเองดีกว่าเพราะถ้าคุณติดต่อมาเองนั่นหมายความว่าคุณอาจจะหายโกรธเขาแล้วหรือความโกรธความงอนความน้อยใจอะไรของคุณเนี่ยมันลดลงแล้วมันเบาบางแล้ว อีกส่วนหนึ่งก็คือเขาไม่กล้า <laughs> เขาไม่กล้า ก็หลักๆเลยก็คือว่าเขากลัวค่ะคือเขาไม่รู้จังหวะเขาไม่รู้ว่าเขาควรจะติดต่อไปตอนไหนคือไม่รู้ว่าอารมณ์ของคุณอะตอนเนี้ยคุณอารมณ์ไหนคุณอารมณ์ดีหรืออารมณ์ไม่ดีหรือว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาคุณยังโกรธเขาอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรอให้คุณเป็นฝ่ายติดต่อเองดีกว่า ความคิดแปลกไหมคือถ้าเขาทำอะไรผิดกับคุณเขาก็ควรจะเป็นฝ่ายที่ติดต่อมาหรือว่าเป็นฝ่ายไปง้อใช่ปะ แต่ความแบบ ความคิดของเขาอ่ะก็อย่างที่บอกอ่ะเขาเป็นคนที่มีความคิด หรือว่ามีเหตุมีผลอะไรเป็นของตัวเองที่บางครั้งคนอื่นอาจจะรู้สึกว่าแบบมันเหตุผลอีหยังวะแบบ <laughs> เหตุผลแบบอะไรเนี่ยคิดทำไมถึงคิดแบบนี้ตรรกะแปลกๆนะแต่ว่าก็นั่นแหละเขาก็คิดว่ามันดีแล้ว <laughs> โอเค แล้วเขาอยากคุยอะไรกับคุณคะดูซิ เขาอยากคุยอะไรกับคุณ โอเค อยากพูดคุยอยากบอกความรู้สึกในใจซึ่งเรามองว่าเป็นทิศทางที่ดีนะคะบางคนอาจจะขอคบขอคอมมิตเมนต์ขอ ขอโอกาสในการที่จะคบหาแบบจริงจังอะไรแบบเนี้ย คือถ้าก่อนหน้านี้เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือว่ามันยังคลุมเครือยังเป็นอะไรกันก็ไม่รู้ หรือเขามีตัวเลือก มีช้อยส์ มีอะไรก็แล้วแต่ คือตอนเนี้ยเขาได้คำตอบแล้ว คำตอบที่ชัดเจนว่าเขาต้องการแค่คุณนะคะ เขาต้องการที่จะ คบหากับคุณแบบจริงจัง จริงใจ ต้องการที่จะเปิดเผยความรู้สึกในใจบางอย่างที่เขาไม่เคยบอกคุณ หรือว่าบางคนเนี่ยคุณมีอะไรคลางแคลงใจ คุณมีคำถามที่สงสัยที่อยากจะรู้ที่เคยถามเขาแต่ไม่เคยได้คำตอบ โอเค เขาก็พร้อมที่จะบอกคุณ คือเขาไปคิดไปไต่ตองมาแล้วอะใช้เวลาคิดทบทวนดีแล้วนะคะ แล้วก็เอาจริงๆอะเขาพร้อมนะ ตอนเนี้ยเขาก็พร้อมที่จะบอกคุณนะ เขาพร้อมที่จะคุยกับคุณนะ เพียงแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าคุณพร้อมหรือเปล่าเท่านั้นเองอะเขาก็เลยจะรอให้คุณเป็นฝ่ายติดต่อเขาไป แต่เรามองว่าเรื่องที่เขาจะคุยกับคุณอะเป็นเรื่องที่ดี เป็นข่าวที่เป็น ในเชิงบวก ที่ไม่ใช่จะทำให้คุณหงุดหงิด หรือไม่ใช่จะทำให้คุณต้องสะเทือนใจหรือเสียใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค เราคงไม่ต้องถามเนาะว่าเมื่อไหร่ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับคุณ มันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะเป็นฝ่ายติดต่อเขาไปเมื่อไหร่ เพราะถ้าตามหัวข้อคือเขารอให้คุณติดต่อไป อ่ะ เอาอย่างนี้ขอถามอีกคำถามหนึ่งแล้วกันว่า แล้วถ้าคุณไม่ติดต่อเขาไปแล้วเขาจะทำยังไง ถ้าคุณแบบนิ่งหายไปเลยเงียบไปเลยอย่างเงี้ย เขาจะทำยังไง <laughs> โอเค โอเค เขาจะติดต่อไปเองค่ะ แต่ว่าจะติดต่อไปเองเมื่อเขา หมดความอดทนนะ คือเขาจะทนจนถึงที่สุดแหละ คือรอจนถึงที่สุด รอจนแบบว่ารู้สึกว่า เฮ้ย คุณหายไปจริงๆว่ะ คุณไม่ติดต่อเขาจริงๆอ่ะ พอไม่ไหวแล้วจริงๆเขาถึงจะติดต่อคุณมา อย่างน้อยๆเขาก็ไม่ได้คิดที่จะแบบแล้วก็แล้วก็แล้วไปเลยอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ติดต่อก็โอเคไม่เป็นไรงั้นไม่ต้องคุยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย คงไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ก็คือยังไงเขาก็จะคุยกับคุณให้ได้แหละ ยังไงเขาจะต้องติดต่อมา ถ้าคุณไม่ติดต่อไปอะนะคะ โอเค แต่ว่า ก็ต้องรอจนกว่าเขาจะหมดความอดทนนะ คนคนนี้ก็คือจะทนจนถึงที่สุดนะ แล้วก็บอกได้ยากอะว่าจะทนจนถึงเมื่อไหร่ มันขึ้นอยู่กับว่าจังหวะที่คุณหายไปอะนานแค่ไหน ที่คุณไม่ติดต่อกับเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย จนเขารู้สึกว่าแบบไม่ได้ละ ทนไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะติดต่อมานะคะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ